กลับมาแล้วครับผมโกโลครูเสือวันนี้ก็มาตักกุ้งนะครับผมในบ่อของเราก็มีกุ้งมีปลาแล้วก็มีปูมีหอยนะครับแต่ตอนนี้เราจะมาจับกุ้ง จับปูจับปลาจับตักหอยอ่าหอยไม่มีนะหอยต้องงมนะครับเดี๋ยวเราจะไปงมมาดูว่าเออเดี๋ยวเราจะใช้สเนาะนะไม่ได้งมนะครับ ดูซิว่ามันจะมีไหมปลาของเรากุ้งของเราปูของเรานะฮะพอได้มาเดี๋ยวครูเสือจะไปทำว่าเอาไปทำอะไรบ้างนี่ตักไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ นี่ พอน้ำลงเราก็อวนมารอนะฮะเราก็ดึงเชือกขึ้นมา นี่ดึงเชือกขึ้นมานะครับ อ่า ดึงเชือกขึ้นมาครับผมนี่ ก็ผูกไว้นะครับผมก็จะได้ตักมาได้ง่ายๆนะฮะ อ่า ดึงขึ้นมาครับผม ตักแล้วนะครับ อ่านี่ได้วัตถุดิบมาแล้ว ประมาณนี้เลย โอ้ ได้กุ้งนะครับ นี่ครับได้กุ้งนะครับได้กุ้ง ได้กุ้ง ได้ปลากุเลานะครับผม ได้กุ้งเล็กๆนะฮะ อันนี้จะไปทำอีกเมนูหนึ่งนะครับกุ้งเล็กๆนี่นะครับอาจจะทำกุ้งต้มหวานนะครับผม ปลากุเลาก็ทำอีกเมนูหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้กุ้งนี้ก็จะทำอีกเมนูหนึ่งนะครับ นี่ยังหัวค่ำอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอดึกๆเราก็จะไปตักอีกนะครับผม
นี่ไปหน่อย
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอ้โห เราก็ได้กุ้งมาแล้วนะครับอันนี้อันนี้นะฮะกุ้งตัวสักๆเนี่ยนะฮะ เนื้อนะครับผมรสชาติเหมือนกุ้งกุลาเขาเรียกว่ากุ้งตะกาดนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากุ้งตะกาดนะครับ นี่นี่ ปลากุเลาอย่างนี้อร่อยมากเลยนะเขาเรียกว่าปลากุเลาแว้นครับผมกุเลาแว้นนะครับ กุลาดำ กุลาอ่าอันนี้กุ้งขาวครับ กุ้งขาวทะเลของแท้นะฮะรสชาติดีนะครับอร่อยมากครับผมอร่อยกว่ากุ้งขาวไวนาไม้ที่อยู่ขายกันทั่วไปนะฮะนี่กุ้งขาวทะเลแท้ๆนะฮะนี่กุ้งขาวทะเลแท้ๆครับ กุ้งกุลานะฮะกุ้งลายเสือก็มีนะครับ นี่กุ้งลายเสือ นะครับ นี่กุ้งลายเสือนะครับถ้าตัวใหญ่ก็ตัวขนาดแขนเนี่ยครับเดี๋ยวรอตอนนี้เขาโตตอนนี้เขาโตเท่านี้อยู่นะครับผม แมงกะพรุนนี่โดนจับมาเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครู
นี่แล้วก็มีแมงกะพรุนด้วย นี่ นะฮะแมงกะพรุน แต่ไม่รู้ว่าจะทำกินไงนี่แมงกะพรุนอะไรนะลอดช่องมั้งเนี่ย น่าจะเป็นแมงกะพรุนลอดช่องหรือไม่ก็แมงกะพรุนสายแต่เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าเพราะว่ามันมีพิษนะฮะ นะฮะ อ่า ของเราก็ได้มานะครับผมกุ้งตะกาดนะครับผมกุ้งขาวกุ้งขาวใหญ่กุ้งขาวเล็กนะครับ อ่านี่กุ้งตะกาดตัวใหญ่นะฮะแล้วก็กุ้งลายเสือนะฮะนี่กุ้งลายเสือนะฮะนี่นะฮะ แล้วก็เป็นลูกปลากระบอกนะครับอันนี้ปลากระบอกนี่ปลากระบอกนี่ตัวเล็กๆนี่อร่อยมากนะครับนี่ นี่ปลากระบอกนะรอเขาตัวใหญ่นะครับผม นะ นะครับผมกูรูครูเสือก็ไปก่อนนะครับวันนี้รีวิวการจับกุ้งนะครับผมนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็เราจะเอาวัตถุดิบตรงนี้แหละครับไปทำหาอาหารกันนะครับฝากกดไลค์กดติดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กูรูครูเสือด้วยนะครับผมบายบาย